น้องบ่ควรถือคักน้องบ่อยากเป็นคนสัวซาน้องยันหอยน้ำตาไปเปื้อนไปทาผู้มองพนานขอให้เจ้าบินเจอสัน วันวันสุดแทนขอให้ได้แฟนที่เหมาะสมกันทุกอย่างเดี๋ยว หนูลองได้ซ้ำนี่
อ้าว
ก็ยังว่าประท่านแก่ไหมพ่อ
โอเค เดี๋ยวรอบหน้าได้ดูแน่นอน
ค่ะรอบหน้าได้ฟังเต็มเพลงแน่นอน แต่ว่าตอนนี้ยังไม่ได้ฟังเต็มเพลงเพราะว่า หนูยังไม่แก่ หนูฟังแต่ท่อนฮุกมา
โอเค
จ้ะ
อ่ะ ไป